เจรูมิหน้าใสหัวใจนุ่มฟูด้วย blush อ่อนๆ ผิวสวยเนียนได้ใจใช้ sand ไถอีกชั้น เฉดเงาแต้ม orange เพิ่มมิติความสวยบนใบหน้า เสริม pink เพิ่มเสน่ห์ปลายจังหวะให้วงเกิร์ลกรุ๊ปที่น่ารักปะแป้งให้หน้าขาวด้วยสีขาว ผิวพรรณจะละมุนนุ่มเหมือนตูดทารก ระบาย lilac ปาดให้เส้นผมยาวสลวย ไร้เห็บเหาให้รำคาญใจ ถม pink ย้อมผมทั้งหัว สีสันจะดูโดดเด่นสะดุดตา แต้ม hot pink เพิ่มจุดเด่นของสีวงเกิร์ลกรุ๊ปปาด blue เกเรเสริมความเต่งตึง เฮ้ย เสริมความนิยมให้พุ่งกระฉูด เจรูมิจะดูดีมีเสน่ห์ใช้ light red ฉายแสงให้เต็มอิ่มละเลงโคม yellow ชุดจะยิ่งโดดเด่นไม่เป็นรองใคร สร้างมิติความว้าวของชุดด้วย orange ใช้ Prussian blue ระบายแบบเว้นขาวแบบง่ายๆ แล้วถม cerulean blue อีก layer แบบลวกๆ ลงสีดำใช้แบบพอหอมปากหอมที่คอก็พอ โอ้โห เซ็กซี่มากอะ